การเรียนเรา มันเน้นที่เนื้อหาท่องจำมากไป ในขณะที่ลงมือทำน้อย ฉะนั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันประกอบด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ สังเกต ทดลองสรุปผล นี่คือกระบวนการวิทยาศาสตร์ scientific method นะครับ กับอีกตัวหนึ่งเป็น scientific knowledge เป็นความรู้ บ้านเราเนี่ยวนอยู่กับไอ้ scientific knowledge แล้วก็ท่องกันตะพึดตะพือเลย ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เราให้ความสำคัญผิดจุด ฉะนั้นมันมันขยับยาก เพราะในระดับโลกตอนนี้มันแข่งกันด้วยความคิดสร้างสรรค์ กระบวนการที่เราเรียนกันสอนกันอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมันมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ วิทยาศาสตร์บ้านเราเนี่ยท่องจำเยอะฮะเรานับวันเนี่ยมันจะยิ่งแย่ ผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรกันแน่นะ แต่ว่าเราพยายามยัดเนื้อหามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเนื้อหาซึ่งสมัยผมเรียนอยู่ม.ปลายเนี่ยตอนนี้มันไหลลงไปอยู่ม.ต้นแล้ว เออบางทีก็มานั่งนึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่า สาเหตุหลักๆก็คือว่าเรามีการเรียนการสอนที่ที่ผิดวิธี ซึ่งคอขวดมันมันไปอยู่ที่ปลายทางเลยก็คือว่าตัวข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันเน้นการท่องจำมากไป แล้วมันไม่ค่อยเปลี่ยน ก็คือยังสู้กันด้วยใครจำได้มากกว่า เวลาเรียนแบบท่องจำมากๆเนี่ยคอขวดมันจะเต็มไปหมดเลยนะ มันจะมีปัญหาตามมาเยอะแยะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยท่องจำมากๆก็เหนื่อยเนาะ ลองนึกภาพเด็กเนี่ยมันมันต้องท่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ก็จะเกิดอาการล้าเนาะ ถ้าไปเจอครูที่สอนไม่เก่งก็ไปกันใหญ่เลย เด็กก็ไม่รู้สึกสนุกที่จะเรียน ในขณะที่สิ่งรอบตัวเนี่ยมันมีอะไรที่สนุกชวนให้ทำเยอะไปหมด แต่ว่าเบื้องปลายที่ตามมาเนี่ยพอไม่อยากเรียนเนี่ยมันก็จะไม่มีความรู้เนาะ วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นความรู้ที่จำเป็นกับชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยจบมัธยมปลายเนี่ยควรจะมีพื้นฐานความรู้ รู้จักคำศัพท์วิทยาศาสตร์เนี่ยมากประมาณหนึ่ง ถามว่าประมาณไหน ประมาณพอที่จะ อ่านและฟังไขโม้ให้เราฟังเนี่ย แล้วบอกได้ว่าจริงหรือไม่จริง ได้ประมาณหนึ่ง ฉะนั้น มันควรจะ กลับมาเรียนกันสอนกัน ในในลักษณะที่ตามธรรมชาติเหมือนนักวิทยาศาสตร์ในอดีตทำ คนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเริ่มจากอะไรเขาเริ่มจากสังเกต เห็นอะไรก็ตามแล้วก็สงสัยทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น พอสงสัยปุ๊บก็ตั้งสมมุติฐานว่าเป็นไปได้ไหมว่าสาเหตุมันจะเป็นเพราะอย่างนี้ แล้วพยายามอธิบาย และถ้าจำเป็นบางครั้งก็ต้องทดลอง สังเกตแล้วก็ทดลอง แล้วในที่สุดถ้าทำการทดลองรัดกุมพอถูกต้องเขาก็สามารถที่จะได้ความรู้มาชุดหนึ่ง ความรู้เนี่ย มันไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้นน่ะ วิทยาศาสตร์มันเป็นการต่อจิ๊กซอว์เนาะแต่เป็นภาพที่ใหญ่โตมโหฬารมาก เป็นภาพระดับโลกระดับจักรวาล ถ้าเรารู้ความรู้เล็กๆนิดนึง มันก็จะต่อออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉะนั้นการรู้ขึ้นมานิดนึง มันก็ทำให้เราเข้าใจโลกเข้าใจจักรวาลมากขึ้น เวลาผมพูดว่าให้เปลี่ยนการเรียนการสอนเนี่ยผมพูดถึงคนส่วนใหญ่เนาะจะให้เห็นภาพเอางี้ เวลาเรียนในโรงเรียนเนี่ยเวลาครูสอนพละเนี่ยเคยรู้สึกไหมว่าครูหวังให้เด็กทุกคนไปโอลิมปิกเราไม่รู้สึกแบบนั้นเลยนะคนส่วนใหญ่เนี่ย ควรจะมีสิทธิ์ที่จะเรียนวิทยาศาสตร์ด้วยความสนุก จดจำแก่นสารได้มี character มีอุปนิสัยของการสงสัยตั้งคำถามมีความคิดสร้างสรรค์ติดตัวไปทั้งชีวิตซึ่งในอนาคตเขาอาจจะเป็นนักบัญชี เป็นนักเศรษฐศาสตร์เป็นนักเขียนนักแสดงเป็นอะไรก็ได้แต่เรียนวิทยาศาสตร์จนถึงมัธยมปลาย เขาควรจะมีจิตวิญญาณวิทยาศาสตร์ติดตัวไปบ้างโดยไม่เกลียดวิทยาศาสตร์ไปก่อนเราไม่ควรให้หลักสูตรวิทยาศาสตร์มันบั่นทอนความสุขของเด็กแต่ควรทำให้เขามีความสนุกความแล้วอยากเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในช่วงชีวิตที่เหลือต่อไป